จระเข้ปลั๊ก ซีเมนต์แห้งเร็วอุดน้ำรั่ว นอกจากเราจะทดสอบจระเข้ปลั๊กนะครับกับเจ้าตัวถังคอนกรีตนะครับที่เราจัดเตรียมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบจระเข้ปลั๊กกับกระถางดินเผาด้วยนะครับซึ่งกระถางดินเผาใบนี้นะฮะ มันมีปัญหาที่ว่าผมอยากจะอุดรูที่อยู่ด้านใต้ของมันนะครับผสมจระเข้ปลั๊กเสร็จนะฮะแล้วก็มาอุดรูด้านใต้เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำใส่ลงไปดูนะครับเพื่อทดสอบว่ามันขังน้ำอยู่หรือเปล่าแล้วก็จะอุดไปเลย ไปอย่างนี้ รวมๆชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะยกกระถางออกนะครับลองดูกันปึ๊บ เป็นไงฮะ แห้งสนิทนะฮะแห้งสนิทไม่มีน้ำสักหยด